สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ รุ่นนพเก้านะครับ หลวงพ่อพัดนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะครับ มาดูข้างในกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นกระไหลนาคนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ พื้นน้ำเงินนะครับ ขอบเขียวนะครับ ยาจีวรนะครับ ดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันตะก้อนะครับ ยันตะก้อของหลวงปู่สุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ มุ่งสู่ตำนานหลวงพ่อพัดนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับผม ดูข้างหน้าก่อนแล้วกัน ข้างหน้า เห็นไหมครับ คมชัดเลย ดูดิ รอยขนแมวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย จะมีรอยขนแมว เห็นไหมนี่ อย่างสวยเลยครับ เลขโค้ดสามสี่นะครับ ใครเกิดพศสามสี่นี้แจ่มเลยนะครับแจ่มเลย ตรงนี้จะเขียนชื่อคำว่าพัดนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ ชื่อหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหยันเยิน ต่อโค้ดตรงนี้นะครับอันนี้ไม่รู้โค้ดอะไรเนาะ น่าจะเป็นรูปใบพลูหรือว่ายันอะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหม โอ้ยันอย่างสวยเลย เห็นไหมรอยรอยปั๊มเห็นไหมครับรอยตัด เห็นไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ
อย่างสวยนะครับอย่างสวย ผู้สร้างนะครับผู้สร้างยังไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้ไปถามเขานะครับ ไม่ทราบผู้สร้างนะครับ เพราะว่าเหรียญก็ออกเยอะเกินนะครับไม่รู้ใครสร้างนะครับ ชัดแจ๋วเนาะดู ข้างหน้าชัดๆสักทีหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหม นี่ผมต้อง เซฟจมูกไว้นะครับกันจมูกเป็นรอยนะครับแล้วต้องเอาหา ของมาใส่กันจมูกไว้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับอย่างกับเนื้อทองแดงนะครับโอ้โหดูดิเหมือนเนื้อทองแดงไหมโอ้โหอย่างเนื้อทองแดงเลย แต่อันนี้เป็นกระไหลนาคนะครับกระไหลนาค สุดๆเลยครับ สวยสุดๆเลย อันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้อย่างสวยเลย ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ